สวัสดีพี่น้องมื่อนี้มาเจอกับตุ๊ตตู่ปลาครับเอาสีได้เห็ดเมีนวนอบเอียดอบเอียดจากแม่น้ำซุยถ้าเป็นคนไทยเขาเอื่อิว่าปลาไหลเ้าสิปิดเ้าสิปิดชีบด้วยเหล่าข่าวว่าเหล่าคาแคบเป็นโปรโมดเป็นโปรโมทเป็นวิธีการ กินแบบ,บพื้นบ้านเนาะซึ่งเขาจะปิดชีพด้วยเหล่านี่กูได้หันดามาเด้อยที่ว่าคนโลกช่วยนะเพราะว่ามันเป็นการกินพิธีชีวิตของชาวบ้านเนาะขบาวพึ้นบ้านขบาวข้างบ้านก็ไม่อะไรได้อวยวันนี้มันจะเต่าขัดไาโฟนน,นี่การปิดชีพแบบ เราเพราะว่าเออป่าปืนหลุดเนาะเอาันมางข่าดาบ้าเนี่ยบอกว่ามันเป็นแบบวิธีการกินบริเวณสีแบบเอาไปถิ่มไปปะกินแท้เห็ดแท้เอียนอบเช็ดแช่เอาพี่น้องเขาสิไปเบิ่งวิธีอบเย็ยนคุยถ่ายเลยคุยายแล้ว ใช้อะไรบ้านี้มันก็ปิ้นบ่ได้วะน้องมือนี้เฮาสีมาเบิ่งวิธีอบเอียนนี่เครื่องผสมมันมียังแน่มียังแน่มีหัวขาหัวิงไคใบมะขี่หูดใบขี่หูดแต่ว่าใช้น้ำรังใช้น้ำรังก่อนโอเคอาอบบนิ่อบบ่อบอบเออเมนูอบง่ายๆเนาะแบบบ้านๆ ใส่เกลือเป็นวดใส่น้นนำปลาข้นออมีกัเก็บเองกินเองบ่กเกองกินเองแคบเองขออมมีส่วนผสมของปุ้งมันซื้อเย็นที่ทเฮาขาแล้วนี่นดับซีบเลยอเอาเหล่าสกาด้วยเหล่าเหลากินได้ไหเหล่าเอาชีบได้เหล่เาเ,าเาดี๋ยวกินนี่แหละเหล่ายี่ห้อยังก็ได้ เดนคงก็ได้เอ้าก็บอกมันเลยเด้กกชาชื่อมันอยู่แล้วแล้วนำผดเขาจังเสียวลงอีกเท่หนึ่งเนาะเพราะว่าให้น้ำุดก่อนมันจังเส้นกันกินเหมนเนาะบันนี้โอ้หอมเลยเป็นไ้ครับบอก สวยไายมีมีสวยไหมฮะเกิดแล้วอาชิพี่เราไหมอ๋อคากระลีนี่มามามาพี่้องอ๋อผักกระลีนี่บงเนื้อบงเนื้อบงเนื้อ กินข้าวโลกเพื่อมารู้ใช่ป่ะช้ำเร็จเจจินเนาะถ้าไม่เบิ่งมากินเลยพี่น้องคุมีมีที่เห็ดแจ่วพอนี่เห็ดแจ่วเห็ดเจีวเห็ดแจ่วกินกับบ้านนอกเนาะใต่คลิปคง่ายเลยใช้ได้ใช้ได้พี่น้องเลยได้ไหมเอ้าเอ้าชวนมากินบัตบ่อเอ้าได้แล้วมาพี่น้องมามาลงมือเลยลงมือเลลยงมือเลยไอ้แกสีร้องชิมน้ำเนาะอกี๊ยไอ้เนาะอันพูนี่อัน

อ่พี้ก่อนเ้าพี่น้อมา้ตัวใสเลยขักเลยมาๆพี่น้องมาเอาเลยเอาเต็มครับเลยอยังบริารเพลงทำเอ๋อในร้อยเอาคำใหญ่เลยคำใคำใหญ่ดูที่แบดูม่อีน้ำหน่อยลหมักเสมแ้วหมักแห้งอยู่อเ่เน่เน่เน่เอาคำเบมเป็นไหนแคบพี่น้องับบอับอ เราผักกด้ลา์ก็ติดตาม่าปิดคลิปนะปิดคลิปเอออีกอมือกล้องนอะไรกินกินตะลังเขาจ้างมาไตโตะแหละร่างเป็นล่าหนมึงอมือมาจะิกินทุกค่ได้แม่น้อยคือ่ถ่ายกันตัวน้อยนะจังบาดตครับอื ตัวนี้เผักเลยลดมุนมันแล้วมาดูไปเลยไป้ยักบุงเอาข้าวไม่ใหญ่ครับใหญ่หาปีอไปกินเนี่ยบึงนั่งกูหานะจ๊ะมาเลยโอ้แล้วผักก่ลิบิ้งให้มืงก่อนกิน่ะบึ้งบวมมืดแล้วเนี่ย มือกล้องบางทีผมกินหมูป่าหมบวากัได้ไม่คว่าหมูป่าหมูว่ากันไมือกล้องมือองมันมือกล้องมือวัวเราทานนี้ค่ะคะค่แซ่บเลยใครบกินหมูต้องมาลองต้องกรเชฟที่กินบอก่เชฟตวนี้เราขานี่เงินล้งอยเนาะโควิดโควิดผลบุคคลไม่ใช่ข่าว

นาะตัวตใส่ไม่ม่อยมุอยมดเอาอาตัวมาพี่น้องเครืงหัวเรื่งไข่ัวสนมือตัวขงนี่เป็นแดงอมาพี่น้องมาใส่ันปาตัวขับรีนมีมีมีอ่าขับอือ่เือนเออขางนี่แจ้งเนาเด้ไดขาวดงมันไหมไมแดงโอ้โหนดนัดด ดื้อน้ำเนาะผักแลยอ๋อาไปคลิปไปเลยเนอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามตุ๊ป้าขาบเพื่อจะบุพลาดคลิปใหม่ๆเนาะต่อไปเฮาจะพาไปเบิ่งมือแรงติดตามต่อไปอีกก้อยกุ้งกุ้งเฟดมือแรงกุ้งเฟนมีนายด้อมสบายดีพี่น้อม